สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ ถ้าจะไม่ทำก็เสียดายวิชานะครับ บางท่านเพื่อนๆอาจจะไม่รู้นะครับนี่ จะเตรียมไปสวนนะครับเพื่อนๆจะเข้าป่าวันนี้ครับจะเอารถสามล้อไปครับ เพราะว่า เผื่อฝนตก ฟ้าร้อง มันไม่แน่ครับดูท้องฟ้ามันมืดๆอยู่ครับ เราจะได้สะดวกสบายรถจะไม่ติดลมนะเพื่อนเอาสามล้อไป ก็จะไปแล้วทีนี้มันอันนี้มันขาดนะเพื่อนนี่ อันนี้มันขาดก็อยากให้เพื่อนๆไปทดลองทำดูนะครับนี่ ยางมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็ตัดนะครับ ตัดครึ่งแล้วก็มาผ่าแบบนี้นะเพื่อนเนี่ยตัดมาผ่าแบบนี้ มาผ่าแล้วก็เอา นี่ผมทำเป็นหนึ่งวงนะครับนี่ มาใส่เดี๋ยวใส่ตรงไหนมาดูครับตัดแบบนี้แล้วก็ใส่แบบนี้ให้เพื่อนๆดูครับ นี่เพื่อนมันจะมีรอยแบบนี้เลยนะมันรอยแบบน้ำมันเนี่ยนะเราตัดเลยครับเพื่อน ตัดตามที่รอย รอยน้ำมันมันเปื้อนน้ำมันอยู่นะครับตัดรอยแล้ว เรามาใส่เป็นปลั๊กเกนนะครับปลั๊กเกนฝาน้ำมัน รถมอเตอร์ไซค์เรานะครับเราไม่ต้องซื้อนะครับเพราะว่า เรา ไม่มีเวลาที่จะไปซื้อร้านครับแต่ไปซื้อร้านจะมีขายหรือเปล่าแล้วไอ้ตัวนี้มัน มันไม่แน่นะครับอาจจะไม่มีขายนะครับ มาทาบดูมันใช้ได้ไหมเนี่ยเพื่อนใช้ได้นะเพื่อนเราก็แต่งซะหน่อยนะเพื่อนนะ ไอ้รูวงไอ้รูตรงกลางเนี่ยเราทำแบบนี้เพื่อนๆนี่ พับเข้ามาพับเข้ามา เข้ามาแล้วก็ตัดเลยนะครับเพื่อน ตัดให้มัน ตัดให้มัน เข้ารูปเข้ารอยนะเพื่อนนี่โค้งๆจะตัดตรงนะครับ ตัดโค้งๆเข้าไปโค้งๆเหมือนเหมือนเราจะให้มันกลมนะครับเพื่อน นี่ เขาจะกลมแบบนี้ครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็มาใส่เจ้าตัวนี้ครับฝาปิด ฝาปิดน้ำมันนะครับเพื่อนๆนี่ นี่ใช้ได้เลยเพื่อนๆนี่มันก็จะปิดได้เหมือนเจ้าตัวนี้นะครับไอ้เจ้าตัวนี้มันก็เป็นยางๆเหมือนกันนะเพื่อนๆครับมันก็เหมือนคล้ายๆยางมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับ แต่ถ้ายางมอเตอร์ไซค์เราก็ทำได้ ได้หลายวงอยู่ครับ ถ้าเรากลัวมันไม่แน่นก็ใส่อีกวงก็ได้ลองลองปิดปิดดูนะครับเพื่อน ปิดดูว่ามันเป็นอย่างไรนะ ถ้ามันแน่นเกินไปผมว่า เอาอันเดียวก็พอแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวมัน โดนน้ำมันมันก็จะพองพอดีนะ วงเดียวก็พอแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปปิดดูครับว่าใช้ได้เปล่า เออ เพื่อนๆไม่ใช้ได้เดี๋ยวมันโดนน้ำมันมันก็จะพอดีนะครับมันจะพองตัวขึ้นมามันก็จะแน่นพอดีนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางไกลแล้วครับ เราใส่มันไปไม่แน่นก็เลยใส่ไปสองชิ้นเลยครับเพื่อนๆมันคงหนาแบบนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามันมันหนืดหนืดแล้วก็แกะทิ้งได้เพื่อนๆตอนนี้ ให้เขาแน่นก่อนกลัวน้ำมันเราใส่เต็มกลัวน้ำมันมันจะ เวลารถมันเข้าป่ามันจะ มันจะรั่วออกมานะครับน้ำมันนะ เอาเพื่อนๆเราจะเดินทางวันนี้ก็ ยี่สิบกิโลเมตรนะครับไปนะครับไปกลับก็สี่สิบกิโลเมตรนะครับเราค่อยๆไปนะครับเลาะตามป่าตามดอยไปครับเพื่อนๆคลิปนี้เราจะไปสวนยางที่อำเภอเวียงสาครับที่นี่แล้วก็ลำลาเพื่อนๆที่รักทุกท่านก่อนครับภารกิจของเราก็คือเอารถสามล้อไปครับ <laughs> รถกระบะเราก็จะ <laughs> จอดไปตรงนี้แหละเพื่อนๆรถกระบะเรา <laughs> วันนี้เราไม่ใช้รถกระบะเพราะว่าเกรงว่า เราจะกลับบ้านไม่ได้กลัวฝนจะตกมันติดลมเพื่อนๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ